ครับวันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสไตล์เฮียยุทธนะครับกับทองคำแท่งไทยและ Gold Spot นะครับจากเทคนิคทั้ง 5 ด้วยหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ฝึกฝนไปด้วยกันด้วยเทคนิคพื้นฐาน 5 ชนิดที่ทั่วโลกยอมรับกันนะครับก็จะมี 5 อย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ทุกท่านก็ลองไปศึกษาเรียนรู้กันนะครับใครที่มีแล้วหยิบขึ้นมา ไปกันเลยครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับใครที่เข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับไปกันเลยเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างเราจะเริ่มด้วยราคาทองคำแท่งไทยก่อนนะครับ ทองคำแท่งไทยอ้าวมาแล้วครับเราเปิดมาที่ทองคำแท่งไทยนะครับวันนี้เมื่อวานนี้ได้บอกไว้ว่าอย่างไรครับ คลื่น Elliott Wave ล้วนๆเลยนะครับทองคำแท่งไทยที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งมาถึงเมื่อวานนี้วันนี้ก็ยังเป็น Elliott Wave อยู่นะครับตอนนี้ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงสีน้ำเงิน นะครับทำคลื่น 1เรียบร้อยไปแล้วนะครับแล้วก็ลงคลื่น 2 จบไปแล้วเด้งขึ้นกำลังทำคลื่น 3 สีน้ำเงินอยู่นะครับคลื่น 3 นั้น ยังไม่จบนะครับตอนนี้เราก็รอดูว่า 3 สีน้ำเงินจะจบลงที่ตรงไหน เราก็เลยต้องลงไปดูกันต่อที่ไหนครับ ที่ time frame ย่อยลงไปนะครับที่ time frame ย่อยลงไปว่า ตอนนี้ คลื่น3สีน้ำเงินนั้นมีรายละเอียดปีกย่อยอย่างไรก็เลยลงไปที่ time frame ราย1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงตอนนี้เรามาแล้วครับ จากคลื่น2ไปหาคลื่น3ของ time frame ราย1ชั่วโมง ก็บอกให้เรารู้ว่า อะไรครับสมาชิกทุกท่านเข้ามาแล้วขอหัวไลค์ขอหัวใจก่อนครับเป็นกำลังใจให้ผู้ฝึกสอนด้วยครับ <laughs> อย่าลืมแชร์นะครับให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากแชร์สำคัญมากๆนะครับทำให้ผู้อื่นได้เห็นเรานะครับตอนนี้เพจเราก็เพิ่งจะ 1,900 คนมาตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่ถึง 2,000 สักทีนะครับฝากสมาชิกผู้ใจดีกดแชร์ให้กับคุณยุทธด้วยนะครับ ไลฟ์มาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปียังไม่มีสมาชิกเพิ่มเกิน100เลย 1,900 กว่าๆก็อยู่ที่ 1,900 กว่าๆเสถียรภาพดีมากครับไปกันต่อเลยรายชั่วโมงบอกกับเราว่าคลื่นย่อยจากคลื่น2สีน้ำเงินไปหา3สีน้ำเงินใน Up 10 ก็จะมีตามกฎ Elliott Wave ก็จะมีทั้งหมด5ลูกคลื่นตอนนี้คลื่น1ของราย1ชั่วโมงครับสีดำจบไปแล้วคลื่น2จบไปแล้วราย1ชั่วโมง แล้วก็ทำขึ้น 3 ย่อยจบไปแล้วลงขึ้น 4 จบหรือยัง ถ้าจะจบเมื่อวานนี้เราบอกว่ามันจะต้องทำไฮที่สูงกว่า 49,000 เอ้ย 40,000 โทษครับ 43,967 ซึ่งเป็นไฮอยู่นะครับ ตอนนี้ไฮก็คือตรงนี้ครับ 43,967 หรือก็ประมาณ 44,000 เพราะมันขาดอยู่ไม่กี่บาทนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมา 40,000 เท่าไหร่ครับ นี่เลยเอาลูกศรมาเลยลูกศรเรามาแล้วครับ ราคา real time นะครับ กราฟนี้สีเขียวครับเราเห็นตัวหนังสือสีเขียวตอนนี้ราคาอยู่ที่ 43,974 อ้าวทำ higher high แล้วนะครับ เกินกว่า 43,967 นั่นหมายถึงถ้าสามารถยืนแนวโน้มนี้ได้และยืนยันการขึ้นได้ก็จะพิสูจน์ให้รู้ว่า low ที่ทำไว้จบคลื่น 4 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เซซะว่าจบไหมจบแล้วละกันนะครับ เพราะว่าณเวลานี้ราคาทำ higher high สูงกว่าขยายมาดูเลยครับ นี่ครับเราขยายมาดูเลยนะครับ low ที่ทำไว้ก็คือ 43,417 บาทตรงนี้นะครับ จาก high ก็ลงมา ตอนนี้ทำ higher high แต่ higher high นี้ยืนได้ไหม ถ้ายืนได้นั่นหมายถึงราคาขึ้น 4 Elliott Wave ก็จะจบลง แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็จะเป็นการทดสอบ High นะครับ ที่มันสูงกว่าขึ้นมาก็หมายถึงมันสะบัดหางเล็กน้อยนะครับ สูงกว่ากันเล็กน้อยแล้วยืนไม่ได้ เราก็จะถือว่ายังไม่ใช่นะครับ เป็นการทำ High หลอก แต่มันจะยืนได้ไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สมาชิก ถ้ายืนได้หมายถึง 4 ก็จบแล้วก็ขึ้นทำขึ้น 5 แล้ว จากตอนนี้ลุ้นครับยืนได้ไม่ได้ เพราะว่าพอสะบัดทำ higher high ปุ๊บ มันย่อลงเลยนะครับ ปิดแท่งเทียนแล้วย่อลงเลย เราขยายรายชั่วโมงมาดูอีกที่ ขยายมาเยอะๆครับจะเห็นว่ารายชั่วโมงนั้นเป็นยังไงครับกำลังจะปิดแท่งเทียนนะครับกำลังจะปิดแท่งเทียนแล้วยืนได้ไหม ยังยืนไม่ได้นะครับ ยังยืนไม่ได้นะ เห็นภาพนะครับ นี่ก็คือขยายมาสุดแล้วนะครับ <laughs> ขยายมาสุดแล้ว จะเห็นว่าแท่งที่ผ่านมายังยืนไม่ได้นะครับ นี่ครับกำลังจะปิดแล้วอีก 7 นาที ถ้ายืนไม่ได้ก็จะต้องรอดูกันต่อไปจนกว่าแท่งเทียนจะยืนได้นะครับ ยืนไฮที่เซซว่า 44,000 แล้วกันนะครับ ยืน 44,000 ได้ก็ถือว่ากลับตัวขึ้นนะครับ เมื่อกี้นี้ไปทำสูงสุดไว้ที่เท่าไหร่เนี่ย เราเอาเมาส์จิ้มไปนะครับ ที่แท่งเทียนสีเขียวก่อนหน้านะครับ ราคาสูงสุดที่ทำไว้อยู่ที่ 44,028 บาทนะครับ แต่ยังยืนไม่ได้นะครับ ทดสอบ 44,000 แล้วแต่ยังยืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรอดูกันต่อไปยืนได้เมื่อไหร่จบข่าวครับ ยืนไม่ได้ก็จะมีการย่อตัวลงนะครับ เราขยับเส้นมาวางไว้ที่ไฮตรงนี้เลย เห็นภาพไหมครับ 44,020 บาทตรงนั้นนะครับ เส้นสีม่วง โอเคนะ สมาชิกทุกท่านตอนนี้ก็ต้องรอดูครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ทองคำแท่งไทย ถ้าสามารถยืนเส้นนี้ได้นั่นหมายถึงราคาก็จะขึ้นต่อเพื่อที่จะทำคลื่นลูกที่ 5 นะครับ เห็นภาพนะครับ จากเราจะเห็นจากที่เรานับเอาไว้นะครับ จบคลื่น 3 ไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังทำคลื่นลูกที่ 4 อยู่นะครับ ถ้า 4 จบนั้นหมายถึงราคาก็จะขยับตัวขึ้นเพื่อทำคลื่นลูกที่ 5 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ 4 จบแล้วหรือยัง ลุ้นกันต่อไปครับสมาชิกทุกท่าน โอเคนะ พรุ่งนี้เราก็จะรู้คำตอบแล้วครับ ถ้ายืนได้ไปต่อนะครับคลื่น 5 ซึ่งเป้าหมายการขึ้นคลื่น 5 เดี๋ยวเรามาดูเป้าหมายกันเลยครับ ว่าเป้าหมายคือเท่าไหร่บ้าง มาดูกันเลยครับราย 1 ชั่วโมง เราจะใช้อะไรต่อครับ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถยืนได้แล้วจบคลื่นลูกที่ 4 นั่นหมายถึงเราก็จะใช้ Fibonacci Number นะครับ จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ บอกให้รู้ว่า Fibonacci เราอยู่ที่หน้า 71 นะครับ อยู่ที่หน้า 71 เราจะใช้ Fibonacci Extension ในการหาลูกคลื่นลูกนี้นะครับ ว่าเป้าหมายคลื่นลูกที่ 5 จะอยู่ที่เท่าไหร่ได้บ้าง โอเคนะ สมาชิกทุกท่านไปเลย เราสมมุติว่า 4 จบไปที่ 43,417 เนาะ แล้วก็ สักครู่นะครับ 3 อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 3 เราอยู่ที่ 43,967 นะครับ ลูกศรสีดำตัวหนังสือสีดำเนาะ แล้วก็ 4 อยู่ที่ เราสมมุติว่า 43,417 เป็น 4 นะครับ แล้วก็คลื่น 2 นะครับ เป็นคลื่นเริ่มต้น เพราะว่า Fibonacci Extension เนี่ยจะต้องหาจุด 3 จุดนะครับ เราต้องหาจุด 3 จุด จุดที่ 1 เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้น ตอนนี้จุดเริ่มต้นเราให้เป็น 41,200 นี่ครับ คือลูกที่2นะครับ คือจุดเริ่มต้น 41,220 ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นคลื่นนะครับ แล้วเราก็ไปที่กล่องเครื่องมือด้านข้างนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เอา extension มาใช้ครับ คลิกไปที่ extension จุดเริ่มต้นคือ 41,220 นะครับ ลากขึ้นไปหา high จุดที่ 2 คือคลื่น 3 นั่นเอง 43,967 แล้วเราก็ดึงลงมาครับ หา low ที่คลื่น 4 อยู่ที่ 43,417 ถ้าตรงนี้คือใช่นะครับ เราก็จะได้เป้าหมายออกมานะครับ 43,417 วางเลยเรียบร้อยครับ เราก็จะได้เป้าหมายของ Fibo Extension มาตามด้านข้างเลยครับ นี่คือเป้าหมายของคลื่น 5 นะครับ จาก Fibo Extension เราก็จะได้ออกมาดังนี้ครับ คลื่น 1 การขึ้น แนวต้านที่ 1 ก็จะขึ้นไปที่ 40,000 นี่ครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ 236 Fibo 223.6 นั่นเอง ก็อยู่ที่ 44,484 ตีซะว่า 500 แล้วกันนะ ปัดขึ้นไป 16 บาทนะครับ 44,500 เป็นแนวต้านที่ 1 นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านที่ 1 หากสามารถขึ้นไปได้นะครับ จากโลที่ 43,417 นะ และต้องไม่มี lower low ที่ต่ำกว่านี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 38.2% อยู่ที่ 44,800 นะครับ เป็นแนวต้านที่ 2 44,000 โอ้ตัวเลขมันเยอะเนาะ 4,800 พอเป็นทองคำแท่งไทยนี่ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะฮะ 5 หลักเลยเนาะ อันนี้ก็คือแนวต้านที่ 2 นะครับ จาก Fibo Extension เนาะ เราก็จะหาเป้าหมายขึ้นที่ 5 สีดำ แล้วก็ขึ้น 3 สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ 3 ก็จะอยู่ที่ 50% นะครับ 50% ก็อยู่ที่ 45,100 นะครับ ปัดขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ 45,100 บาท อันนี้เป็นเป้าหมายที่ 3 แนวต้านนะครับ ที่จะเป็นเป้าหมายการขึ้น ไปในครั้งนี้นะครับ ของราคาทองคำแท่งไทยนะ ไม่ใช่ Gold Spot นะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายที่ 3 แนวต้านที่ 3 เป้าหมายการขึ้นเพื่อที่จะจบคลื่น 3 สีน้ำเงินราย 4 ชั่วโมง แล้วก็จบคลื่น 5 สีดำราย 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ 3 เป้าละ เอาต่อไหมต่อไปอีกนะครับ 61.8% อยู่ที่ 300 400 บาทนะครับ ปัดขึ้นให้หมดเลยนะถ้าเป็นเศษนะครับ 45,400 บาท เป็นเป้าหมายที่ 4 นะครับฟิโป 61.8% นั่นเอง เอาแค่ 4 เป้าก่อนแล้วกันนะครับตามนี้เลยนะครับถ้าเกิดสามารถทำ higher high ได้ราคาก็จะสามารถวิ่งขึ้นไป 4 เป้าหมายนี้แต่จริงๆเป้าหมายเนี่ยสามารถขึ้นไปได้ถ้าเกิดเกินถ้ามัน เกิน 45,400 เนี่ยราคาจะวิ่งขึ้นต่อนะครับ จะขึ้นไปที่ไหนครับ ถ้าสามารถขึ้นเกิน 45,400 บาทได้คือ 61.8% นั่นเองนะครับราคาก็จะขึ้นต่อเลยนะครับเพื่อที่จะไปหา 100% ของ extension นะครับ 100% ของ extension เนี่ยก็จะอยู่ที่ 46,200 บาทนะครับ ถ้าทะลุอันนี้ได้มันจะเกิน step นะครับมันจะวิ่งไป step ที่ 2 เลยนะครับ 46,200 บาทนะครับเป็นเป้าต่อไปนะถ้าเกิดสามารถ ขึ้นได้สูงกว่า 45,400 นะครับ โอเคนะสมาชิกทุกท่านแล้วแนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับนั้นก็จะอยู่ที่ low ครับ แนวรับก็อยู่ที่ low low นั้นก็คือเท่าไหร่ low นั้นก็คือที่ป้าย pivot เลยครับ 40,000 3,417 ก็ตีซะว่า400นะครับ 43,400 บาทเป็นแนวรับให้แนวรับไว้แนวรับเดียวเลยครับเพราะว่าถ้ามี lower low ถึงจะไปหาแนวรับต่อนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีนั่นก็หมายถึงแนวรับนี้ก็จะสามารถรับอยู่นะครับก็จะสามารถรับอยู่ในตอนนี้แล้วก็เป็นคลื่น4ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่นั่นหมายถึงราคาก็จะเปลี่ยน step เลยนะครับหมายถึงถ้ามี lower low ก็จะลงเลยนะครับกลับตัวลงเลยนะตรงจุดนี้เข้าใจนะครับทุกท่าน เข้าใจเนาะเข้าใจขอ5คนละ1ตัวครับไม่เข้าใจกด0ครับกับราคาทองคำแท่งไทยในวันนี้ครับ แนวต้านหลักนะครับ ก็จะมี4แนวนะครับโดยถ้าขึ้นเกิน 45,400 บาทก็จะไปเจอกันที่ 100% ของ Fibo Extension เลยนะที่ 46,200 แล้วก็แนวรับ 43,400 บาทครับที่เป็นโลอยู่ที่เราสมมุติว่าเป็นคลื่น4ตอนนี้อยู่นะครับถ้ามี lower low ที่ต่ำกว่าไหนถึงก็ยังจะลงต่อนะครับแปลว่าการขึ้นนั้นก็จะจบลงนะครับยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็จะลงต่อนะนี่คือแนวโน้มครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับ ทองคำแท่ง 96.5% ขอ 5 คนละ 1 ตัวนะครับทุกท่านขอไลค์ขอหัวใจด้วยและฝากแชร์ด้วยครับ เรียบร้อยกับทองคำแท่งเราไปต่อที่ Gold Spot นะครับ Gold Spot บอกอะไรกับเราบ้างนะเวลานี้ Gold Spot บอกให้เรารู้ว่า วันนี้เราจะมาใช้ RSI ในการดู Gold Spot ไปด้วยกันนะครับ โอเคนะสมาชิก <coughs> จะเห็นว่าณเวลานี้ Gold Spot เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างครับ Gold Spot ก็บอกให้เรารู้เช่นกันจาก RSI ที่ทำยอดสูงสุดเอาไว้นะครับ RSI ทำยอดสูงสุดเอาไว้บอกให้รู้ว่านี่ก็คือคลื่น อะไรครับคลื่น3เรียบร้อย3จบไปแล้วนะครับแล้วก็ย่อตัวพักตัวลงทำคลื่น4ที่ 2,000 3 จบไปที่ 2,431 นะครับแล้วก็ย่อลงทำ4ที่ 2,293 นะครับโดย3เนี่ยเราได้มาจากอะไรครับเราใช้ RSI ในการดูคลื่น3ไปเปิดดูที่คลื่น3ได้เลยนะครับว่าคุณสมบัติคลื่น3เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วใช้ RSI ดูอย่างไรนะครับเราก็ใช้ RSI ในการดูได้ครับคุณสมบัติของ RSI บอกไว้ นะครับเมื่อเราได้คลื่น3เราจบคลื่น4เราก็รู้แล้วครับว่าตอนนี้ราคาทองคำ Gold Spot กำลัง ขึ้นทำคลื่น5อยู่นะครับ ขึ้นเพื่อทำคลื่น5อยู่นะครับ Gold Spot ก็ทำ5เช่นกัน จบหรือยังจบเมื่อไหร่จบที่ไหนยังบอกไม่ได้นะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า Gold Spot ทำคลื่น5อยู่นะครับสมาชิกทุกท่าน นี่คือ1นี่คือ2แบบนี้นะครับ3 4แล้วก็5ตามนี้เลยนะครับนี่คือคลื่นเริ่มต้น โอเคนะสมาชิกทุกท่านนี่ก็คือ Gold Spot ที่บอกกับเรานะครับแล้วตอนนี้เป้าหมายของคลื่น5อยู่ที่เท่าไหร่ เราใช้วิธีเดียวกับ ราคาทองคำแท่งเลยครับ เราจะเห็นว่าเราต้องใช้ extension เพื่อหาเป้าหมายคลื่น5โดยมีคลื่น extension ต้องใช้จุด3จุดนะครับ เป้าหมายที่ผ่านมานะครับ3จุดเพื่อที่จะทำ Fibo extension นะครับเราก็จะต้องใช้คลื่น2เป็นเป้าหมายที่1นะครับ2 3แล้วก็4ในการหา extension ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้ว3อยู่ตรงไหน2อยู่ตรงไหน4อยู่ตรงไหนเราก็ใส่เลยครับเอา double click ที่กล่องเครื่องมือด้านข้างครับ แล้วนำ Fibo extension มาเลยเห็นภาพไหมครับ พอเราได้ extension เสร็จแล้วเราก็ ใส่เลยนะครับใส่เลย ขึ้น 1 ลูกที่1จุดที่ 1 ก็คือ 1,984 นะครับ 1,984 เป็นจุดที่ 1 นะครับขึ้น 2 นั่นเอง ก็คือเราขึ้น 2 เป็นจุดที่ 1 เนาะแล้วเราก็ลากไปหา จุดที่ 2 ก็คือคลื่น 3 อยู่ที่ 2,431 2,431 เรียบร้อยเราวางครับแล้วดึงลงมาหาคลื่น 4 ที่ 2,293 จุดที่ 3 นะครับ 2,293 วางเลยครับเรียบร้อยได้ Fibo Extension มาแล้วครับ พอเราได้ Fibo Extension มา ตอนนี้ เราก็จะเห็นว่าอะไรบ้างขยับ ขยายขึ้นมาครับ เราก็จะเห็น extension เป็นสีสดใสนั่นนะครับ จากโลที่ 2,000 เท่าไหร่นะ 2,293 นะครับ <coughs> ซึ่งเป็นคลื่น 4 นั่นเองนะแต่เป็นจุด Fibo ที่เราใช้กลาง extension ขึ้นมานะครับ <coughs> สมาชิกก็จะเห็นว่า ในตอนนี้ ราคาเนี่ยขึ้นมาถึงเท่าไหร่ครับราคาตอนนี้เนี่ยขึ้นมาถึง 2,753 เหรียญแล้วนะครับ ที่ลูกศรชี้ด้านข้างเนาะเป็น real time นะครับเป็น real time ราคา real time นะ 2,753 กำลังวิ่งอยู่นะครับแล้วตอนนี้เนี่ย Fibo 38.2 อยู่ที่ 2,470 เนี่ย ทะลุมาแล้วนะครับ โดนทำลายไปแล้วนะครับ 23.6 โดนทำลายไปแล้ว 38.2 โดนทำลายไปแล้ว 50% 2,523 ก็โดนทำลายไปแล้วนะครับตอนนี้ 2,700 นะครับ โอ้เดี๋ยวอันนี้ 2,500 เองเหรอเพราะนั้นเนี่ย Fibo โดนทำลายไปถึงไหนแล้วครับ 61.8 ก็โดนทำลายไปแล้ว 78.6 ก็โดนทำลายไปแล้วตอนนี้ราคากำลังทดสอบ 100% นะครับอยู่ที่ 2,750 เหรียญนะครับ ตอนนี้ 2,754 เนาะ ซึ่ง แน่นอนครับว่า ตอนนี้เนี่ย Fibo 100% กำลังถูกทดสอบอยู่นะถึงแม้จะสะบัดเกินไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มนะครับแนวต้านจะอยู่ตรงไหนบ้างเรามาเขียนเลย แนวต้านที่ 1 ก็คือตรงนี้แหละครับ 2,750 เนี่ยแหละเป็นแนวต้านที่ 1 นะครับเพราะว่ายังยืนไม่ได้เราก็นี่เราใช้ time frame ราย day มาเขียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายังยืน 2,750 เหรียญไม่ได้ในราย day ก็จะยังไม่ ทำลายแนวต้านนี้นะครับ Fibo เนี่ยชี้ extension 100% นะครับตรงนี้ แนวต้านที่ 1 เนาะ ราย day นะครับ ตรงนี้เป็นที่เราดูอยู่ตรงนี้เป็น time frame ราย day รายวันนะครับ เพราะฉะนั้น หากจะทำลายแนวต้านใดเนี่ยแท่งเทียนราย day จะต้องยืน แนวต้านนั้นให้ได้นะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า time frame ย่อยๆ มันยืนได้แล้ว ก็ไม่สนใจนะครับ เราสนใจ time frame ราย day นะ สมาชิกเข้าใจนะครับ เข้าใจตรงนี้ขอ 5 คนละ 2 ตัวก่อนครับ แล้ว แนวโน้มแนวต้านถัดไปก็ไปอยู่ที่ 161.8% นะ 161.8% อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 3,000 กับ 28 เหรียญนะครับ 3,000 กับ 28 เหรียญ แต่ระหว่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีแนวต้านอีก 2 แนวนะครับที่มีความสำคัญ นั่นก็คือ 123% นะครับ เป็น 1 แนวต้านเนาะฝากสมาชิกไปหาครับ 123% เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 123% เนาะ เป็นแนวต้านที่ 2 นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 138% นะครับ 2 แนวต้านนี้ครับ ก็จะเป็นแนวต้าน ที่ย่อลงมาตรงนี้จึงเป็นแนวต้านที่ 4 เนาะ 3,028 เนี่ยเป็นแนวต้านที่ 4 นะครับ อันนั้นแนวต้านที่ 1 เฉลยแล้ว 2,750 แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ฟิโป 123% นะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกฝากไปหาด้วยนะครับ แล้วแนวต้านที่ 3 อยู่ที่ เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 138% นะครับ เป็นแนวต้านที่ 3 และแนวต้านที่ 4 ก็จะอยู่ที่ 168.6% ซึ่งก็อยู่ที่ 3,000 กับ 28 นั่นเองนะครับ เอ้ย โทษครับ เขียนผิด 3 อยู่นี่ครับ แนวต้านที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านที่ 2 จึงมีการบ้านให้สมาชิกให้ไปหาแนวต้านที่ 2 กับแนวต้านที่ 3 เอาเองนะครับ ถ้าอยากรู้ Gold Spot ท่านก็ต้องไปหาแนวต้านตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 4 ก็จะอยู่ที่ 3,028 เหรียญ ซึ่งก็เป็นฟิโป 61.8 161.8% นั่นเองนะครับ ซึ่งเรากางฟิโปมาแล้วตามนี้เลยนะครับ โอเคทุกท่านเข้าใจนะครับการบ้านกด 5 คนละ 5 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ส่วนตอนนี้แนวรับนะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แนวรับทั้งหมดก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ เอาโรเป็นแนวรับเลย 2,000 กับ 2,602 เหรียญครับเป็นแนวรับที่ห้ามหลุดลงไป ถ้าหลุดลงไปเมื่อไหร่นั่นหมายถึง ราคาขาขึ้นนี้ก็จะจบลงนะครับ 2,602 เหรียญนะ ถ้าหลุดลงไปเมื่อไหร่หมายถึง การขึ้นครั้งนี้ก็จะจบลงนะครับเพราะมันคือคลื่น5ย่อยนั่นเองนะครับมันก็จะจบคลื่น5ย่อยนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับนี้จึงเป็นแนวรับที่สำคัญและให้ไว้แนวรับเดียวเลยนะครับ โอเคนะ แนวรับอื่น ยังไม่สำคัญครับเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่หลุด 2,602 เหรียญ นั่นก็หมายถึง ขาขึ้นนี้ยังไม่จบนะครับใครที่ถือนะซื้อบายไว้ก็สามารถลุ้นให้ขึ้นต่อได้นะครับแต่ถ้าหลุด 2,602 เหรียญเมื่อไหร่หมายถึงขาขึ้นนี้ จบลงนะครับคลื่น5ก็จะจบลงเช่นกันนะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับ เรียบร้อย โอเคนะทุกท่าน เรียบร้อยแล้วเราให้เป้าหมายเอาไว้ทั้งหมดตามนี้เลย นี่ขึ้น4อยู่ตรงนี้ นี่ก็คือ Goldspot นะครับในเวลานี้นะครับมีการบ้านให้ด้วยนะครับแนวต้าน2แนวที่เว้นเอาไว้ ก็คือ extension 123% กับ extension 138% นะครับจากจุด3จุดเนาะ จากจุด3จุดที่เราตีด้วย extension นั่นก็คือจุดที่1ที่วงไว้สีส้มนะครับ จุดที่1ที่วงไว้สีส้มตรงนี้เนาะ 1,984 เหรียญจุดที่2คือ 2,431 และจุดที่3ก็คือ 2,293 เหรียญนะครับ3จุดนี้เราใช้ในการตี Fibo extension ออกมานะครับของคลื่นราย day time frame ราย day นะเพราะฉะนั้น time frame อื่นไม่สนใจนะครับตอนนี้เราสนใจ time frame หลักก่อนนะครับแล้วเราก็ได้แนวต้านออกมาทั้งหมด4แนวเนาะจาก Fibo extension นี้นะครับมีการบ้านให้2ข้อให้ไปหากันด้วยนะครับแล้วแนวรับที่จะต้องห้ามหลุดลงไปก็คือ 2,602 เหรียญมี lower low ต่ำกว่าเมื่อไหร่หมายถึงคลื่น5สีส้มจบลงทันทีนะครับโอเคนะครับสมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกันนะขอภาพเก็บไว้นะครับมีการบ้านด้วยนะครับ อ้าวทีนี้เราก็จบแล้ว เจอกันอีกที นะครับน่าจะเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์หากพรุ่งนี้ว่างก็จะมาไลฟ์สดให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันติดธุระนะก็มาไลฟ์สดไม่ได้ก็จะเจอกันอีกทีวันเสาร์เลยนะครับตอนบ่าย 3:30 นนะครับบ่าย 3:30 นเราก็มาเจอกันเดี๋ยวเราก็มาเฉลยกันละกันเนาะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะโอเคฝากคู่ลองกดแล้วก็ ส่งมาในหน้าเพจด้วยครับ เพราะว่าสมาชิกหลาย ๆ ท่านก็ยังเป็นมือใหม่ยังกดไม่เป็นนะครับ ฝากครูช่วยกดการบ้าน 2 ข้อให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ